หนึ่งนาทีกับกปถ
ในช่วงภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในขณะนี้ เจ้าของรถจำนวนไม่น้อยต้องขับรถผ่านที่น้ำท่วมขังสูง ภายหลังจากขับรถลุยน้ำแล้วเพื่อความปลอดภัย ผู้ขับขี่ต้องกำจัดน้ำออกจากชิ้นส่วนที่มีน้ำซึมเข้าไป โดยบริเวณที่ต้องดูแลมากที่สุดคือไดสตาร์ท ให้ทำความสะอาดโดยการดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อรีดน้ำออก หรืออาจใช้วิธีดึงสายคอยออกก่อนสตาร์ทเป็นช่วงๆ ช่วงละไม่เกิน ห้า วินาทีหากหลังจากขับรถลุยน้ำแล้วไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ แสดงว่ามีน้ำเข้าไปในชุดคลัตช์ให้แก้ไขโดยเข้าเกียร์ค้างไว้แล้วสตาร์ททันที หากยังไม่ได้ผล ให้ใช้วิธีเข็นลงจากที่สูงแล้วค้างเกียร์ไว้ แรงกระชากจะทำให้ชุดคลัตช์หายเป็นปกติ ตลอดจนต้องตรวจสอบน้ำมันเบรก กระบอกลูกสูบ ลูกยาง ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่ด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม